สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ พามาชม คลิปนี้พามาชมครับ เจ้า XCMG XE 215C ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนา ทำการเริ่มขุดคลองไส้ไก่แล้วครับ คลองไส้ไก่ของเราก็ความลึกอยู่ที่ ตามแบบ2เมตร20ครับ แต่เราน่าจะให้เกินนะครับ แล้วก็ความกว้างของคลองไส้ไก่ปากบ่ออยู่ที่3เมตร50ครับ3เมตรนะฮะ3เมตร50ได้เผื่อไปเลยครับผมเนาะ เผื่อจะได้ไม่มีปัญหาครับ ก้นหลุมก้นบ่อครับเนาะของคลองไส้ไก่ก็จะอยู่ที่77เซนแต่เรา อัดไปที่เมตรกว่าแน่นอนครับ ของเราเมตร30ครับให้ได้เลยครับ เพื่อที่จะให้จบงานครับ จะได้ไม่ต้องแก้ฮะ ตรงนี้จะเป็นดิน เหนียวครับแข็งมากเลยครับเนี่ย อาจารย์ปอนของเรา ดึงคลองไส้ไก่ครับ control เจ้า XCMG ครับผม เราทำให้ได้กว้างกว่าที่แบบกำหนดแน่นอน เพราะว่า กันพลาดกันเหนียวครับผมเนาะ นี่ฮะ ร้อนมากครับผมวันนี้กับอากาศ น่าจะ40องศาแล้วครับเนี่ยฮะ เหงื่อไหลใครย้อยแล้วครับ โอ้โห อาจารย์ปอนนะครับ แมคโครไม่ได้ยิ้มไปด้วยจักคุยกับใครเนาะ หรือฟังเพลงยิ้มไปด้วยไม่ทราบครับ คลองไส้ไข่ตัวนี้โอ้ขอโทษครับคลองไส้ไก่ ตัวนี้เราจะเชื่อมจากบ่อเล็กครับจากบ่อตัวนี้ครับ อันนี้ผมอยู่ชั้นที่2ครับเป็นดินเดิมว่าดินขุดลงมา1เมตร50ครับนี่ฮะ ผมอยู่นี่ครับผม นี่อยู่ข้างล่างนะครับ ขุดจากตรงนี้ครับผมเปิดคลองไส้ไก่จากตรงนี้ครับไป จากบ่อนี้ครับ แล้วก็จะไปเชื่อมทะลุ นี่ฮะไปเชื่อมอีกบ่อหนึ่งครับผม โน่นครับผม บ่อที่2เลย ของเราออกแบบให้เลยครับผมเนาะ อยากให้บ่อเชื่อมกัน เพื่อความสวยงาม เสียง ปั๊มดังกระหึ่มเลยครับ จาก XCMG XE 215C ครับ มวลดินก็ไม่ใช่น้อยครับคลองไส้ไก่นะครับผม นี่ฮะ จัวครับก็ยังยากตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับที่ว่าดึงคลองไส้ไก่ช่วงออกจากบ่อเลยครับ แต่ครับพอได้ออกไปข้างนอกเนี่ยคือจะคล่องแล้วครับ นี่ฮะผม พาเพื่อนๆมาชมคลองไส้ไก่ของเรา ขึ้นข้างบนนะครับร้อนแล้ว ไม่มีลมครับผม โอ้ นี่นะครับ การดึงคลองไส้ไก่ก็จะมีปัญหาหนึ่งคือเราไม่ได้ใช้ปีกครับ เราใช้ความสามารถครับใช้เหงือกแทนครับ ต้องเซาะไปเรื่อยๆครับผม เซาะแต่งไปเรื่อยเพื่อความสวยงาม แต่ไม่มีปัญหาสำหรับ ฝีมือของพวกเรา กับประสบการณ์ของพวกเราครับเราทำได้ครับสวยงามด้วยครับผม นี่ฮะ แล้วก็เราก็จะปั้นนี่ฮะคลองไส้ไก่ออกจะไปนี่ครับผม ออกไปนี่ครับผมนี่ฮะ นี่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 ครับโน่นไปสุดตรงนู้นครับผม แต่บ่อตรงนี้ครับ อีกเส้นหนึ่งครับจะออกตรงนี้ครับผมที่ผมชี้ไปครับออกไปนู่นอ้อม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 ไปนู่น แล้วไปเข้าบ่อตรงครับ ทีนี้ก็คือน้ำวนไปวนมาได้เลยครับผม สวยงามครับผม วันนี้น่าจะจบคลองไส้ไก่ถึงฝั่งนี้แหละครับน่าจะจบ พรุ่งนี้ก็เหลือ ตรงนี้ครับนิดหน่อย น่าจะเที่ยงน่าจะเก็บงานสะอาดสะอ้านพรุ่งนี้ครับย้ายรถพรุ่งนี้ช่วงบ่ายกันครับเนาะ พาเพื่อนๆมาชม การทำงานของเจ้า XCMG ครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ลงทำการขุดคลองไส้ไก่กันเลยพาเพื่อนมาชมกันครับ นี่ฮะ แต่งให้สวยงามครับ เพื่อความระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อย คืองานอย่างเงี้ยถึงลูบไปสวยขนาดไหนถ้าฝนตกมาก็มีค่าเท่าเดิมครับแต่ว่าเราก็ถ้าลูบได้เราก็จะลูบให้ก่อนนะครับเพื่อความสวยงามก่อนเบื้องต้นครับผมเนาะ มวลดินคลองไส้ไก่ก็มหาศาลครับไม่ใช่น้อยๆครับผมเนาะ ความลึกที่2 เมตร 20แต่เราเติมให้2 เมตร 5ไปเลยครับผม ทีนี้จะมีคันดินครับเนี่ยจะมีถนนให้เดินรอบด้วยครับเดินสามารถที่จะเดินรอบ พื้นที่ของท่านได้สบายๆครับ เดินดูงานได้สบายเดินทำงานได้สบายๆครับ นี่ นี่ มีเว้าครับมีโค้งมีเว้ามีโค้งครับกำลังเข้าโค้งครับ งานนี้ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่ถือว่ายากมากๆครับ เหนื่อยมากๆครับนั่งดูแต่แบบทั้งวันนะครับถ้าไม่เป็นงาน แต่นี้ทีมงานเราคือมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย ไม่มีปัญหานะครับ คือเราเคยขุดแบบนี้มาแล้วก็ไม่ยากครับสำหรับเรา พวกเราก็เข้าใจแบบแล้วทำอะไรก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆครับผมเนาะ ตรงนี้จะดูสกปรกไปนิดนึง ดูมีต้นไม้ต้นวัชพืชดึงอยู่ข้างทางครับ พอเราทำเสร็จ เราจะเอาดินไปกลบวัชพืชครับ โอ้ เราจะดูสวยงามครับ เพราะมันจะสะอาดหูสะอาดตาไปหมดเลยครับผมเนาะ รอชมผลงานของเรา พรุ่งนี้เราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งกับการปิดงานการส่งงานของเราครับผม เพราะว่าความลึกความอะไรของบ่อได้เสร็จทุกอย่างครับ เหลือแต่คลองไส้ไก่อย่างเดียวครับผม พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่น่าจะได้มาวัดคลองไส้ไก่ครับผม นี่ฮะ สบายสบายครับผม ดูตักสิครับผม 2 คิวสบายสบายครับ กับพละกำลังเหลือๆครับผม เจ้า XCMG XE 215C ครับ มันช่างในตักไม่ยากครับ จ้วกครับ แต่ว่านี่ได้ดินครับ แต่พอข้างๆก็ต้องเกาก็แก๊กก็แก๊กก็เสียเวลาไปนะครับ ไม่น้อยครับผม เพราะว่าแต่เราก็ต้องทำครับเพื่อความสวยงามเนาะ เพื่อความลาดเอียงของคลองไส้ไก่ครับ พาเพื่อนๆมาชมการทำงานของเจ้า XCMG กับการขุดคลองไส้ไก่ครับ ณ แปลงของบ้านประดู่ของคุณแม่คำปุนครับผม บ้านประดู่หมู่ 6 อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ ก็คือการให้ดูคลองไส้ไก่ไม่ใช่ว่าดูที่เดียวครับ ดูทุกที่ทุกแปลงครับ เวลาขุดคลองไส้ไก่ก็จะให้ดูคลองไส้ไก่ว่าคลองไส้ไก่ไปตรงไหนมั่งนะฮะ เลี้ยวเข้าตรงไหนมั่ง เป็นยังไงมั่งนี่ฮะ เราก็จะเห็นคลิปการขุดคลองไส้ไก่ของเจ้า XCMG หรือทีมงานของเราทุก 4-5 วันครับ เพราะว่าเราจะขุดเสร็จหนึ่งบ่อประมาณ 4 วันถึง 5 วันครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมเนาะ ยืนตากแดดทำคลิปครับ เพื่อพรีเซนต์ผลงานของทีมงานของเรา พรีเซนต์ หจก. ของเรา พรีเซนต์น้องๆครับ ให้น้องๆได้มีชื่อเสียงในการขุดโคกหนองนา เพราะว่าเผื่อน้องๆได้ไปทำงานที่อื่นก็จะได้รู้ว่าเรามาจากทีมไหนทีมไหน ฝีมือยังไงเนาะ นี่ฮะ ก็ทุกคนอยากให้อยู่ด้วยกัน แต่คนเราไม่แน่เนาะ เผื่อได้ไปที่อื่นแล้วก็ไม่ว่ากัน เป็นสิทธิส่วนบุคคลของทีมงาน ผมเข้าใจทุกคน ไม่มีปัญหาครับผมเนาะ เขาอยากถ้าอยู่ก็อยากให้อยู่ด้วยความรักซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าไปก็ไปแบบมีความสุขแฮปปี้ จะกลับมาวันไหนก็ได้ เราแบบนี้ดีกว่าครับ ทำมาเนาะ ไม่ใช่ว่าอยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่เนาะ เราเอาแบบมีความให้ได้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขที่สุดนะครับ ในการทำงานกับน้องๆทุกคนครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ